โอเคครับ สำหรับใครที่เข้ามาที่หลังนะเดี๋ยวให้เพื่อนเข้าดูวิดีโอย้อนหลังเอาเนาะ เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างจะสำคัญ เพราะจะเป็นวันพิเศษสำหรับเรานะครับครูเกมจะเริ่มต้นกันเลยนะครับ
วันสอบใช่ไหมคะ
อ่าเหมือนจะมีคนรู้ทันแล้วล่ะ วันนี้ครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับนักเรียนลองเดาสิ
สอบ
สอบแน่นอนครับ วันนี้สอบแน่นอน แต่
สอบ
รูปแบบการสอบของวิชาบูรณาการจะไม่เหมือนกับวิชาอื่นนะครับ เพราะว่าวิชาเราเน้นให้นักเรียนได้คิดสร้างสรรค์ แล้วก็นำความรู้ที่ได้เรียนมามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ วันนี้ครูเกมเลยจะให้นักเรียนเนี่ยเอาความรู้จากที่นักเรียนทำใบงานทั้งสิบใบงานหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ เอาความรู้อื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นในใบงานที่หนึ่งเนี่ยครับที่เกี่ยวกับ ต้นไม้รอบๆบ้านของฉัน ใบงานที่สองเกี่ยวกับการออกแบบสัญลักษณ์ของต้นไม้ นักเรียนก็เคยออกแบบสัญลักษณ์มาแล้วนะครับ แบ่งประเภทก็เคยแล้ว รวมถึงสถานที่สำคัญออกแบบสถานที่สำคัญเป็นสัญลักษณ์แทนก็เคยทำมาแล้ว รวมถึงใบงานที่เก้าข้างล่างใบงานที่เก้าข้างล่างนะครับ นักเรียนเคยแต่งคำกรเพื่อนำเสนอหมู่บ้านนำเสนอท้องถิ่นของตัวเอง และใบงานที่สิบเคยออกแบบโฆษณามาแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ครูเกมจะให้นักเรียนทำการสอบทำการสอบอ่าถึงเวลาสอบแล้วนะครับ เราเรียนมาหนึ่งเทอมเต็มๆถึงเวลาสอบแล้ว ซึ่งการสอบของครูเกมจะเป็นเนื้อหาตามนี้ แต่เดี๋ยวครูเกมจะอ่านให้ฟัง อ่านให้ฟังนะครับ แล้วจะอธิบายให้ฟังว่าทำอย่างไรนะครับ วิชาของเราจะให้นักเรียนนำกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่น กระดาษ เอ สี่ เปล่าเลย กระดาษ เอ สี่ เปล่าเลยนะครับ ใช้แค่แผ่นเดียวเท่านั้น แล้วก็ให้นักเรียนสร้างแผนที่ลงไปในกระดาษ เอ สี่ โดยอาจจะเป็นแผนที่รอบๆหมู่บ้าน รอบๆท้องถิ่น รอบๆตำบลของตัวเองก็ได้ หรือเป็นบริเวณที่นักเรียนสนใจ อาจจะไม่ได้อยู่แถวบ้านเลย อาจจะเป็นที่อื่นแต่เราชอบ นะครับ แต่ขอให้เป็นในจังหวัดระยองไว้ก่อน
เป็นที่บ้านเราเหรอ
นะ แผนที่อาจจะเป็นบริเวณรอบๆ บริเวณโดยรอบนะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดที่เราจะสามารถรู้ได้ว่ารอบๆบ้าน รอบๆสถานที่ที่เราสนใจ หรือแหล่งท่องเที่ยวที่เราสนใจเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร วิธีที่ง่ายที่สุดเลย เราจะใช้เครื่องทุ่นแรงเป็นอะไรดีนะ ใช้โปรแกรมอะไรช่วยดีครับ เพื่อจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น
อืม
มันเอิร์ธ Google Earth ครับ
Google Earth Earth
คุณอาจจะบอกว่าหนูอยากเห็นภาพมุมสูง หนูอยากจะแผนที่ให้มันเหมือนของจริง หนูก็เปิด Google Earth ดูก็ได้ หรือบางคนบอกว่าหนูใช้ Google Map ได้ไหม ได้ครับ Google Map ก็ได้เหมือนกันเป็นแผนที่เลย แต่อาจจะไม่ละเอียดเนาะอาจจะไม่มี สัญลักษณ์เป็นตัวแทนให้
ไม่ใช่
แต่
ครูค่ะให้วาดเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ให้วาดเป็นสัดส่วนบริเวณกว้างๆครับเป็นกว้างๆเกี่ยวกับ เป็นแผน
อืมอืม
กำหนดจุดใดหนึ่งเป็นจุดเริ่มและ
เหลือให้เป็นกรอบ
สิ้นสุดนะครับอ่า คำว่าหมายเหตุนะหมายเหตุคือแผนที่นี้ต้องใช้การประมวล ที่เราได้เรียนวิชาบูรณาการนะครับ จะเป็นต้นไม้สถานที่สัญลักษณ์คำกรคำคล้องจองการโฆษณา รวมถึงน้ำคือชีวิตที่เกี่ยวกับการรักธรรมชาติรักษาธรรมชาตินั่นเองนะครับ ให้เกิด ที่นี้ ที่เราเรียนมายัด เดียว ใส่ไว้ในใบใบเดียวเป็นการสร้างสรรค์ เป็นการสร้างสรรค์ใช้ความความรู้ของเราว่าเราจะออกแบบแผนที่ให้มาเป็นอย่างไร นะครูเกมมีตัวอย่างให้ดูครับเป็นตัวอย่างแบบพื้นๆเลยเป็นแบบธรรมดาเลยนะ แต่ก่อนจะไปขอบอกก่อนว่าใบงานนี้หรือข้อสอบเนี้ยเก็บสิบคะแนนนะครับ เก็บสิบคะแนนเพียวๆไม่หาร สิบคะแนนเพียวไม่หารนะครับ อ่ะครูเกมให้ดูตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างที่ง่ายมาก ธรรมดา
หนูหนูหนู
และ
ดูเป็นที่คุณหนูจะหาอะไรเนี่ย
ก็ถ้าทำมาแบบ ก็ถือว่าธรรมดาคะแนนก็จะธรรมดาตามไปนะครับเพราะว่ามีการออกแบบแค่ใส่ รูปต้นไม้สัญลักษณ์แทน คำกรการโฆษณารวมถึงเส้นทางเดินทางคำอธิบายอะไรต่างๆไม่มีทำให้ดูแผนที่นี้แล้วอาจจะสับสนได้ แผนที่นี้ไม่ได้แถลงไขหรือมีการอธิบายข้อความให้เดินทางไปได้อย่างสะดวกเนาะไม่มีความคิดสร้างสรรค์อะไรมีแต่การวาดภาพลงไปอย่างเดียวอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ ธรรมดานะครับ อ่ะดูภาพต่อไป อันนี้เป็นตัวอย่างภาพต่อไปอ่ามีการใส่สัญลักษณ์ลงไปแทนมีการใส่ข้อความกำหนดลงไป นะมีการใส่สีสันที่สวยงามอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเป็นตัวอย่างของจังหวัดชัยภูมินักเรียนสามารถดูอันนี้เป็นตัวอย่างได้ นะแต่ไม่สามารถลอกได้นะ
อื ม
ในความเป็นจริงแล้วชัยภูมิกับระยองอยู่คนละที่กันนักเรียนดูเป็นตัวอย่างไป
ตึนตึนตึน
ไม่ได้
ตึนตึน ตึนตึนตึน อืม
นี่นักเรียนลองดูองค์ประกอบโดยรอบก็ได้เขามีการกำหนดสัญลักษณ์แล้วก็มีการเขียนข้อความเอาไว้แต่ยังไม่มีการโฆษณาเกิดขึ้น มีการโฆษณาเกิดขึ้นธรรมชาติอะไรก็ ถ้าเกิดนักเรียนอยากให้มันครบองค์ประกอบที่เราเรียนมาทั้งหมดเกี่ยวกับการรักษาธรรมชาติก็อาจจะใส่ข้อความอะไรลงไปด้วยก็ได้นะครับ ให้ดูตัวอย่างเพิ่มเติมอันนี้เป็นตัวอย่างที่ถือว่ากลางๆอยู่นะคะแนนได้มาก็กลางๆอยู่เพราะว่า เป็นอ่า pattern หรือเป็นแบบฟอร์มที่ถือว่าทำกันโดยทั่วไป ใครอยากได้คะแนนเต็มหรือคะแนนที่มากนะครับ ให้มีความคิดสร้างสรรค์โดยครูเกมนำเสนอว่าภาพนี้มันเกิดจากการใช้สีเอามาระบาย เกิดจากการใช้สีเอามาใส่ ซึ่งมันง่ายมาก สีไม้สีอะไรที่บ้านของนักเรียนอ่ะมันมีอยู่แล้วนะครับ ใครอยากให้เกิดความคิดสร้างสรรค์อาจจะใช้สิ่งรีไซเคิลรอบๆตัวเรามาประดิษฐ์ก็ได้ บางคนบอกว่าหนูดู Google Earth ละ หนูร่างร่างฟอร์มเอาไว้ละ ใช้ดินสอร่างเป็นภาพไปแล้ว แต่อยากใช้สีสีระบายได้ไหมสีไม้หนูใช้เป็นดอกไม้แห้งๆ ใบไม้แห้ง เอามาปะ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 เป็นภาพ ใช้เมล็ดข้าว ใช้เมล็ดถั่ว ใช้ดิน ใช้เปลือกไม้ เอามาทำได้ไหม สร้างสรรค์ภาพขึ้นมา เพราะหนูอยากได้สิบคะแนนเต็มได้ครับ จะพิจารณาให้ความคิดสร้างสรรค์ออกมาเลย เพราะว่าวิชานี้บูรณาการทุกๆองค์ประกอบรอบๆตัวเรา เพราะฉะนั้นการรีไซเคิลก็ถือว่าเป็นการรักธรรมชาติเหมือนกันนะครับ ให้คิดความคิดสร้างสรรค์ออกมาได้เลย โดยให้ดูอันนี้เป็นองค์ประกอบนะอ่ะให้ดูตัวอย่างต่อไป เนี่ยพอเขาใส่ตัวการ์ตูนใส่รูปภาพเข้าไป มีการกำหนดจุดแต่ละจุดเป็นสถานที่สำคัญ รอบๆบ้านเราเราก็อาจจะมีสถานที่สำคัญเยอะเอาบ้านเราก็ได้ แต่ถ้าเรามันไม่มีเราก็อาจจะเอาเป็นสถานที่ที่เราชอบที่ใดที่หนึ่งสมมุติขึ้นมา หนูชอบมากเลยเนี่ย บ้านหนูอยู่เขาชะเมา แต่หนูอยากจะทำเรือเอ่อสะพานลักษแหมแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ เพราะว่าครูเกมดูที่การออกแบบความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การใช้ความรู้ทั้งหมดที่เราได้เรียนมาให้เกิดประโยชน์นะให้ดูตัวอย่างอีกครับ ยังไม่หมดยังไม่หมดตัวอย่างยังมีอีกเนี่ยฮะอ่าอันนี้ยังถือว่าเป็นธรรมดาอยู่เนาะยังไม่มีความหวือหวาอะไรเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าดี เพราะว่ามีการกำหนดจุดที่ชัดเจนมีสัญลักษณ์ลงไปในภาพด้วยนะครับอ่ะอันนี้ถือว่าดีมาก แต่นักเรียนคงไม่ต้องทำให้มันเยอะขนาดนี้กำหนดจุดมาแล้วก็อาจจะมีคำอธิบายนิดหน่อย มีการโฆษณาบ้าง มีการใช้หลายๆองค์ประกอบหลายๆศิลปะระบายสีบ้าง แปะภาพบ้าง
หมดเลยนะ
อะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นหลักนะครับ งานวิชาบูรณาการหรือการสอบเก็บคะแนนทั้งหมดสิบคะแนน คือให้นักเรียนนำกระดาษ เอ สี่ หนึ่งใบเนาะถ้าบ้านนักเรียนมีกระดาษ เอ สี่ ครูเกมขอหนึ่งใบแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับทำใส่สมุดก็ได้ โดยให้ทำแผนที่ เลือกสามอย่างครับระหว่างหนึ่งชุมชนรอบๆบ้านของเราก็ได้สองชุมชนใกล้เคียงที่อยู่บริเวณรอบๆก็ได้สามสถานที่ท่องเที่ยวที่เราชอบที่ใดที่หนึ่งก็ได้กำหนดมาเลยเป็นบริเวณเป็นบริเวณกว้างๆโดยให้เราทำเป็นแผนที่มุมสูงนะ ใครนึกภาพไม่ออกอาจจะเปิด Google Earth หรือ Google Map Google อะไรก็ได้ครับเปิดขึ้นมาเพื่อดูเป็นตัวอย่าง พร้อมกับตัวอย่างที่เก็บให้ดูครับ
ร้ายฮะ
อ่าแล้วก็ใช้ความรู้ที่เราได้เรียนมาเกี่ยวกับต้นไม้การออกแบบสัญลักษณ์การออกสถานที่แล้วก็บทกลอนคำกรการโฆษณาด้วยรวมถึงการรักษาธรรมชาติเอามาทำแผนที่อันนี้ นะครับ กำหนดเวลาส่งเวลาส่งให้ทำไปเลยครับ เจ็ดวัน สัปดาห์เต็มๆไม่ต้องรีบส่งอยากให้ผลงานที่ออกมาแล้วอยากให้ได้เต็มสิบทุกคนนะครับเพราะวิชานี้เป็นวิชาที่ไม่ยากแต่ต้องใช้ความพยายามแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ เนาะ
เกมค่ะ
ครับ
เอากรที่แต่งรอบที่แล้วมาใส่ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับทำให้สวยงามเลยเพราะว่า ใบงานที่ผ่านๆมาหนึ่งใบคะแนนอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ใบนี้ใบเดียวเก็บสิบคะแนน เนาะเราก็ต้องทำให้มันสมกับสิบคะแนนนะครับ ให้เวลาทำหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์นะครับส่ง ภายในวันอังคารหน้าภายในวันอังคารหน้านะครับ อ่าวิธีการส่ง วิธีการส่งนะ ไม่อ่าไม่ให้อัปโหลดรูปภาพลงอัลบั้ม ที่เคยส่งแล้วนะครับ ไม่ให้อัปโหลดรูปอันเนี้ยลงไปในอัลบั้มที่อัปโหลดเหตุผลเพราะว่านี่คืองานสอบถ้าเกิดนักเรียนอัปโหลดรูปลงอัลบั้มจะเป็นการให้แนวทางเพื่อนและการสอบปกติเขาไม่ให้ลอกกันเนาะครูเกมก็เลยพยายามไม่ให้เกิดการลอกงานเพื่อน ด้วยการสร้าง Google Form ขึ้นมานะครูเกมสร้าง Google Form มาแล้วเดี๋ยวนะครูเกมขอเวลาเปิด Google Form อันนี้ให้นักเรียนดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ เอ่อ ครู่นะครับครู่เกมเปิดให้ดู ขออนุญาต ส่ง Google Form เข้าไปใน คอมพิวเตอร์ก่อนพอดีครูเกมเปิดด้วยคอมพิวเตอร์มันเปิดไม่ได้นะตอนนี้สักครู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเปิดให้ดู อันนี้เห็นเป็นหน้าข้อความอยู่ใช่ไหม
แล้วทำไมยายไม่มีเสียงอ่ะ
ครู่นะครับ โปรเกมเปิด ไลน์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเปิด Google Form ที่จะให้ส่งงานให้ดู พอดีไม่ได้เตรียมไว้สักครู่นะฮะ ต้องขออภัยด้วย เตรียมแชร์ใหม่จะให้ดู Google Form ที่จะให้นักเรียนส่งงาน share screen เลย อ่า อันนี้นะครับเห็นเห็นเห็นหน้าจอหรือยัง
เห็นแล้วครับ
อ่ะ
เห็นแล้วค่ะ
จะส่งอันนี้ไปให้ครับซึ่งหน้าของ การส่งงานนะครับจะเขียนว่าส่งงาน เรื่องแผนที่วิชาบูรณาการป สี่ทับหนึ่งนะครับจำนวนสิบคะแนน ให้นักเรียนเข้ามาในแบบฟอร์มนี้แล้วก็กดลงไปตรงนี้ครับแล้วเราจะเห็นว่าจะมีชื่อของพวกเราทุกคนเลยครับตั้งแต่เลขที่หนึ่ง ไปจนถึงเลขที่สุดท้ายก็คือเลขที่สี่สิบนะครับโปรเกมทำไว้ให้แล้วสิบคนเนาะห้องเรามีสี่สิบคนกดชื่อตัวเองสมมติอ่ะสมมติหนูชื่อไอราดาสมมตินะหนูกดชื่อตัวเองเสร็จเรียบร้อยหนูกดเพิ่มไฟล์ครับกดเพิ่มไฟล์เข้าไปที่ไฟล์รูปภาพของตัวเองนะครับ แล้วเราก็กดอัปโหลดรูปภาพของเราไปได้เลยหนึ่งรูปภาพ ขอ งานวิชาบูรณาการ
ค่ะหนูได้ยินเสียงครูกระตุกมากเลยค่ะ
ครูกระตุกอะครับเสียงครูกระตุก ใช่ครับ
ครูครูกระตุก
เสียงครูเน็ต ติดขัดขาด
เสียงหายหายกระตุกหรือยัง
หายแล้วค่ะ
มาแล้วครับ
หายแล้วค่ะ
หายแล้วค่ะ
อ่ะ อีกหนึ่งครั้งนะครับการส่งงานคือเดี๋ยวครูเกมจะส่งไฟล์ Google Form แบบนี้เป็นรูปแบบนี้ให้นะครับแล้วนักเรียนก็กดเวลาทำงานเสร็จแล้วอ่ะไม่ต้องอัปโหลดรูปลงอัลบั้มแล้วนะครับเพื่อจะไม่เป็นการชี้แนวทางหรือลอกงานเพื่อนนะครับให้เรากดฟอร์มอันนี้ครูเกมจะส่งไว้ให้ในกลุ่มแล้วก็กดไปที่ชื่อของตัวเองหนูชื่ออะไรหนูกดไปเลยครับหนูกดไปเลยแล้วหนูก็กดเพิ่มไฟล์แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราถ่ายสวยที่สุดของผลงานนั้นอัปโหลดเลือกไฟล์ลงไป เสร็จแล้วก็กดส่งเสร็จเรียบร้อยไฟล์งานนี้จะไม่มีใครได้เห็นเลยจะมีคนเห็นแค่คนเดียวครับคือครูเกม เนาะครูเกมจะเป็นคนตรวจแค่คนเดียวจะไม่ให้ใครเห็นเพราะว่าเดี๋ยวเกิดการลอกกันเกิดขึ้นนะครับ อ่ะ นักเรียนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับงานนี้ตรงไหนบ้าง มีไหม มีใครมีข้อสงสัยบ้างไหมครับ ว่าทำอย่างไร
ไม่มีครับ ครูครับ
ไม่
ไม่จำเป็นต้องวาดหรอครับ
ไม่จำเป็นต้องวาดครับ จะออกแบบอย่างไรก็ได้ให้เป็นสถานที่
ถ้าปริ้นมาแปะได้ไหมครับ
ปริ้นมาแปะ ถ้าปริ้นปริ้นแบบว่าเบ็ดเสร็จเลยครูเกมก็จะบอกว่าคะแนนก็จะเป็นตามปริ้น เพราะว่าเราเน้นงานฝีมือแล้วก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ แต่ถ้าเราไปเปิด Google Earth แล้วเราแคปภาพแล้วมาปริ้นส่งเลย ได้ส่งได้เหมือนกัน แต่คะแนนก็จะน้อยหน่อยอ่าเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไร มันเป็นแค่การเอารูปภาพมาแปะเฉยๆนะ เราต้องใช้การบูรณาการระหว่างภาษาไทยก็เป็นเกี่ยวกับคำกรนะครับ สังคมก็เป็นการสร้างแผนที่เราก็ต้องสร้างด้วยตัวเองเนาะเพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าให้เราสร้างนะไม่ใช่ให้เราแคปมา แล้วก็วิทยาศาสตร์ก็จะเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติ การเกี่ยวกับแหล่งน้ำต่างๆนักเรียนอาจจะใส่แหล่งน้ำเข้ามาด้วย ใส่สถานที่เข้ามาด้วยกำหนดสัญลักษณ์เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับการงานอาชีพ นักเรียนก็อาจจะเอาสิ่งต่างๆรอบตัวของเรา เช่น บ้านหนูมีกระดุมเยอะ หนูก็เอากระดุมมาทำเป็นสัญลักษณ์ อย่างนี้แปะลงไปอาจจะเป็นงานฝีมือเกี่ยวกับบูรณาการศิลปะด้วยก็ได้นะครับ แล้วแต่นักเรียนจะ create แล้วก็สร้างสรรค์ออกมาได้เลยครูไม่มีขีดจำกัดให้เต็มที่นะครับ ใครอยากออกแบบแบบไหน เต็มที่เลย ใครออกแบบแนวมาก็จัดไปเลยครับสิบคะแนนเต็ม
ครูเกมครับเฉพาะจังหวัดระยองใช่ไหมครับ
ใช่ครับจังเฉพาะจังหวัดระยองสถานที่ใดก็ได้สถานที่หนึ่งนะครับให้เอาความรู้ทั้งหมดที่ได้เรียนมาตั้งแต่เปิดเทอมเอามาใช้ แล้วเดี๋ยวครูเกมก็จะใช้แบบเทียบคะแนน ใครมีองค์ประกอบที่ได้เรียนมาเยอะที่สุดก็สิบไปเลย ใครมีองค์ประกอบแค่ด้านเดียวเนี่ยเรียนไปตั้งสามสี่ห้าเรื่อง แต่ถ้ามีมาด้านเดียวก็คะแนนก็ตามนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเอาทุกอย่างที่ได้เรียนไปมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ดูจากใบงานที่เราได้เรียนไปนั่นแหละว่าเราเรียนเรื่องอะไรบ้างเราก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับมีใครมีข้อสงสัยไหมอ่ะงั้นครูเกมถามว่าใบงานที่ครูเกมบอกให้ทำทำอย่างไร
ให้วาดแผนที่
ให้วาดแผนที่อ้าวให้ทำยังไงต่อ
ใส่
ให้วาด
กระดาษเอ สี่ครับ
ใส่กระดาษ เอสี่
กระดาษเอสี่
ถ้าไม่ ถ้าไม่มีกระดาษเอ
แล้วก็
สี่ ก็ใส่สมุด
อ่าถ้าไม่มีกระดาษ
เขียน
เอ สี่ ใส่กระดาษสมุดใช้กระดาษสมุดใส่กระดาษปกก็ได้ใส่กระดาษอะไรก็ได้ที่เราคิดว่ามันสามารถนำเสนองานได้
เขียนคำกลอน เขียนคำกลอนค่ะ
ก็
อ่าเป็นการโฆษณา
เขียนชื่อสถานที่
อ่าครับแล้วจำเป็นจะต้องใช้วิธีระบายสีอย่างเดียวไหม
ไม่จำเป็น
ไม่
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็น
อ่า ทำแบบไหนบางคนบอกว่าหนูไม่ถนัดเลยหนูทำเป็นดินเหนียวได้ไหมเอาดินเหนียวมาทำครูเกมก็ก็ได้ครับดินน้ำมันก็ได้เนี่ยนี่ชี้ทางบอกแนวทางไปหลายทางแล้วเนี่ยแล้วแต่เราจะ อ่าชอบไม่ชอบแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้หรือเปล่า ได้หมดเลยนะครับ โอเค วันนี้ จะไม่มีการเรียนการสอนแต่ครูเกมจะมา บอกวิธีทำงานเฉยๆเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดไม่บอกแต่สั่งเข้าไปในกลุ่มเลยเดี๋ยวเราจะไม่เข้าใจ และเดี๋ยวจะทำมาผิดคะแนนก็จะได้น้อยก็เลยมาอธิบายให้ฟังก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะอัปโหลดวิดีโอที่เราคุยกันตอนนี้เผื่อใครไม่เข้าใจให้กลับมาฟังอีกหนึ่งครั้งได้ โอเคเนาะ มีใครมีข้อซักครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเตรียมส่งรูปแบบอันนี้ไปให้แล้วก็ไฟล์วิดีโอที่เราคุยกันลงไปในกลุ่มด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับแต่เดี๋ยวขอก่อน
สวัสดีครับ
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 ขอถ่ายรูปก่อนครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเปิดกล้องได้เลย
เข้าวันนี้
อยู่
หนึ่งสองสามยิ้ม หนึ่งสองสามยิ้ม โอเค เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ